น้ำ
ลม
ของเหลว
challenge ครับ
ทำไมคะยังไงครับพี่เติร์ด
ลมกับของเหลว
อ่ะหนูเทียบได้
ของเหลวและลม
มันก็เหมือนธาตุหนึ่งอะค่ะพวกดินน้ำลมไฟอะค่ะ น้ำก็คือของเหลวส่วนลมก็คือลม
ผมรู้สึกว่าบีนี่น่าจะมาเชื่อมกับน้ำมากกว่าฟิล์มคิดอย่างนั้นไหมครับเพราะว่าของเหลวกับลมเนี่ยลมมันไม่ใช่ของเหลวนะครับ
ก็ถูกนะคะ
ไม่ค่ะแต่มันเชื่อมกันนะคะระหว่างดินน้ำลมไฟ น้ำกับลม
ดินน้ำลมไฟ ใช่ ไม่ใช่ดินของเหลว
โอ้จะไม่เข้าข้างกันหรอก มันเป็นธาตุคือมันเชื่อมกันได้ระหว่างของเหลวมันไปได้หลายอย่างมากเป็นทั้งน้ำก็ได้เป็นทั้งลมก็ได้จริงๆลมมันก็พัดของเหลวมันก็พัดอะไรได้หมดมันเชื่อมกันได้หมด
ใช่ลมก็พัดลูกเทนนิสพัดรองเท้าผมได้มันก็เชื่อมกันไปหมดถ้าอย่างนั้นนะครับ
เวลาลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถูกสังเคราะห์มาจากการใช้ของเหลวอย่างเช่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำพอไปกรองเอาไปอย่างเงี้ยมันคือของเหลวถูกไหมคะเอามากรองเป็นลมมันก็ได้เหมือนกันมันก็คือได้มันก็เชื่อม
กำลังคิดถึงของเหลวกรองเป็นลม
พี่อย่าพูดเดี๋ยวหนูเดี๋ยวเขาไม่วน